หนึ่งหนึ่งนะคะสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขหนึ่งหนึ่งนะคะ
หมายเลขสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ค่ะ เอา หนึ่งหนึ่งค่ะสิบเอ็ดสิบเอ็ด
หมายเลข หนึ่งหนึ่งหมายเลขสิบเอ็ดมีไหมครับ
สิบเอ็ดค่ะ หนึ่งหนึ่ง
ยกมือนะครับใครมี ยกมือหน่อยจะได้ดูว่าอยู่ที่ใครมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาถ่ายรูปหน่อย
บัตรเลยครับบัตร
หมายเลขหนึ่งสองนะคะอีกสองรางวัลดีไหมคะ
หมายเลขอะไรครับอาจารย์สุนิสา
หนึ่งหกเก้าค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าใครครับที่เป็นเจ้าของบัตรหมายเลขหนึ่งร้อยหกสิบเก้า
หนึ่งหกเก้าค่ะโอ้
โอ้โต๊ะนั้นอีกแล้ว แจ็คพอต
เป็นของเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ อ๋ออาจารย์ รับกันเองเลยนะครับเนี่ย จับกันเองรับกันเองเลยนะครับอาจารย์
อีกสองอันรับไปสองอันเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ รับเลยค่ะขึ้นมารับเลยค่ะ
ครับ หมายเลขต่อไปครับ
หนึ่งห้าสองค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
หนึ่งห้าสองค่ะ
โอ้มาแล้วครับโน่นมาแล้ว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  ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครบห้าหมายเลขหรือยังครับ
ค่ะครบ
เอาอีกไหมครับพี่น้อง จับเพิ่มไหม จับเพิ่มงั้นขอเรียนเชิญ
อาจารย์อาจารย์วงเวทนะคะ
อาจารย์วงเวทขึ้นมาให้เกียรตินะครับ
ค่ะ
หน้าขนาด อาจารย์วงเวทเป็นหัวหน้าหน่วยสุปริมิตที่ทองผาภูมินี้นะครับ
มูลนิธินะคะ
เอาห้าหมายเลขครับอาจารย์ ครบหรือยังครับ เชิญอาจารย์มาข้างหน้าหน่อยครับ ผมจะประกาศนะครับเดี๋ยวอาจารย์เป็นผู้มอบรางวัลให้นะครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดโอ้ตุ๊กตานี่น่ารักมากเลย
หนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดใครครับ เอาพี่บัว
โอ้
อ่า
โอ้คนน่ารักเลย
มา
เชิญข้างหน้าเชิญ
ทางมารับทางนี้ครับมารับทางนี้ โอ้
สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ
ตุ๊กตาสีขาว สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ
น่ารักเหมือนตุ๊กตา
หมายเลขต่อไปครับหมายเลขสี่สิบห้าหมายเลขสี่ห้า หนึ่งหนึ่งห้า
สี่ห้า
สี่ห้าครับ เอ้า จับกันเองแจกกันเอง <laughs> อีกแล้ว
แจกกันเองเลย
อีกแล้วครับท่าน
มาแล้วนะคะท่านอาจารย์มอบให้อาจารย์ โนเวลเอา สุขสันต์วันคริสต์มาส